ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนชุดแต่งไปขนาดไหนนะออปชันเดิมๆออปชันความปลอดภัยล้อ Fuel แท้ เวลาจังหวะที่เราเข้าโค้งนะคะวัดลิงก์เนี่ยฝาท้ายตัวนี้สามารถที่จะตั้งค่าได้ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ปากใต้นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ คนรักฟอร์ดทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับฝนนะคะ ที่ช่องเด็กใต้ขายฟอร์ดนั่นเองนะคะ รถที่อยู่ด้านหลังฝนนี้นะคะ เป็นตัวท็อปของรถครอบครัวนั่นเองนะคะ เป็นตัว EverRest Titanium Plus นะคะ4x4 นะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะ รถก็จะดูเลอะๆหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังที่เขาเรียกว่าอัปเดตนะคะ การแต่งนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเอามารีวิวให้ชมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวฝนขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตากล้องรบกวนถ่ายรอบคันให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ระหว่างการรอนะ <laughs> ระหว่างการรอเปิดห้องเครื่องก็คือดูรอบคันกันไปก่อนเลยนะคะทุกคน คันนี้นะคะจริงๆ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวEverRest 4x4 เนี่ยมันจะเป็นโครเมียมนะคะทุกคน เอกลักษณ์หรือว่าสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมอยู่แล้ว แต่อันนี้ก็คือทำการ wrap นะคะเป็นสีดำหมดเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาชมนะคะภายในห้องเครื่องของเจ้าตัวท็อป รถ EverRest คันนี้กันนะคะ เริ่มกันที่แบตเลยแล้วกันนะคะ แบตนะคะเป็นแบต AGM นะคะ ให้ เขาเรียกว่าความจุนะคะที่ 80 แอมป์นั่นเองนะคะ แล้วก็ แบตตัวนี้นะมีโครงกรีดนะคะ ป้องกันของเหลวเพื่อที่จะไม่ให้ออกมาเลอะชิ้นส่วนอื่นด้านนอกนั่นเองนะคะทำงานควบคู่กับ ตัวไดชาร์จนะคะ 250 แอมป์ที่เป็นไดชาร์จที่ใหญ่ที่สุดในรถบ้านนั่นเองนะคะ การจัดวางท่อแอร์นะคะของตัว Ford ก็จะจัดวางท่อแอร์นะคะห่างจากจุดที่มีความร้อนนะคะทำให้แอร์ Ford เนี่ยเย็นเร็วนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นสาวกของ Ford อยู่แล้วนะคะ หรือใช้ Ford อยู่แล้วจะรู้เลยนะคะ เวลาที่ ขับขี่หรือว่านั่งอยู่ในห้องโดยสารของ Ford เนี่ยก็คือเย็นมากๆเลยนะคะ ยังไงเดินทางก็พกผ้าห่มกันไปด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อ จะได้สะดวกสบายแล้วก็ไม่หนาวด้วยนะ เพราะว่าเวลาที่ฝนไปส่งรถลูกค้าเนี่ยก็คือต้องพกผ้าห่มด้วยเหมือนกันนะอ่ะ ตรงนี้นะคะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะ ที่ทำมาจากโฟมนะคะ ทุกคนก็เนี่ยเห็นไหมมันจะนิ่มๆนะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะซับเสียงนะคะ เพื่อไม่ให้เข้าไปในห้องโดยสารแล้วก็ซับความร้อนด้วยนั่นเองนะคะ พัดลมไฟฟ้านะคะที่ฟอร์ดให้มาพัดลมไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ในรถที่มีสมรรถนะสูงนะคะ ทุกคนแต่เดี๋ยวนี้นะคะรถยนต์ของ Ford เนี่ย ให้พัดลมไฟฟ้ามานะคะ เพื่อที่จะให้ไม่ให้ดึงกำลังเครื่องเหมือนตอนที่ใช้สายพานมูเล่มันจะดึงกำลังเครื่องใช่ไหมแต่พัดลมไฟฟ้าเนี่ยข้อดีของมันก็คือไม่ดึงกำลังเครื่องยนต์นั่นเองนะคะคันนี้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ ก็คือใช้ได้เต็มกำลังเลยนะคะ ทุกคนเทอร์โบคู่นะคะเทอร์โบลูกเล็กนะคะ จะทำงานทันทีแล้วก็ส่งต่อให้เทอร์โบลูกใหญ่เวลาที่เต็มกำลังของมันนั่นเองนะคะ ก็คือเทอร์โบคู่ก็คือทำงานควบคู่กันนะคะ ก็คือเหมือนกับเรามี buddy 2คนเนาะ <laughs> เวลาช่วยกันทำงานมันก็จะได้ไม่หนักเครื่องมากเกินไปนั่นเองนะคะ ทางนี้จะเป็นของเหลวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่ใส่น้ำปัดน้ำฝนนะคะ น้ำมันหล่อเย็น แล้วก็ตัว น้ำมันเบรกนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกล่องควบคุมนะคะสำหรับใช้กับเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัว Adaptive Cruise Control นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมพิเศษของมันเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าจะเป็นอีกเขาเรียกว่าตัวล่างๆลงไปนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ หรือว่าไม่ได้มีออปชันอะไรที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ก็จะเป็นหม้อลมเบรกนะคะ ที่เราเห็นวางอยู่ทางด้านหลังของตัวหม้อน้ำมันนั่นเองนะ คันนี้ห้องเครื่องการจัดวางห้องเครื่องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะที่ฝนให้ดูคร่าวๆนะ เอาแต่ที่จุดสำคัญสำคัญนะคะ ที่เราต้องใช้งานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวฝนขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมว่าคันนี้นะคะ จัดชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ที่ลูกค้า request มาหรือว่าชอบที่จะแต่งแบบไหนฝนก็จัดให้กับลูกค้าแบบนั้นเลยนะคะ มาชมกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่กระจังหน้าเลยนะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าของ Victor นั่นเองนะคะ กระจังหน้า Victor เนี่ยมันจะทำมาเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เวลาใส่ไปกับรถของเราเนี่ย คือมันจะลงตัวมากๆเลยนะ มันก็แล้วแต่ความชอบบางคนก็ชอบแบบกระจังหน้า FORD เนาะ แต่อันนี้เป็นกระจังหน้า Victor นะคะ ใส่ไปพร้อมกับไฟ LED ทั้งหมด 3 จุดนั่นเองนะคะ ออปชันเดิมๆของตัวรถนะคะ ที่ยังเขาเรียกว่ายังคงอยู่นะคะ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนชุดแต่งไปขนาดไหนนะ ออปชันเดิมๆ ออปชันความปลอดภัยของตัวรถก็ยังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะคะ คันนี้เป็นกล้อง 360 องศา จะมีอยู่ที่ด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูตามจุดไปนะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นชุด Victor ที่เราครอบใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่นะคะ ฟังก์ชันเดิมๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ หรือว่าเป็นกล่องควบคุมนะคะ ที่ทำงานควบคู่กับกล้องทางด้านบนนะคะ ก็ยังคงอยู่นะ ใส่ชุดแต่งลงไปแต่อุปกรณ์ความปลอดภัยยังคงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ชุด Victor ด้านล่างเนี่ยที่เราครอบลงไปเนี่ย ก็จะเว้าห่วงลากจูงเอาไว้นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ยึดติดกับแชสซีนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ต้องการใช้งานก็คือสามารถผูกลากกับตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวฝนพามาดูไฟนะ ไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟ Matrix LED นั่นเองนะคะ ทุกคน เป็นไฟที่อัจฉริยะที่สุดบนท้องถนนของเรานั่นเองนะคะ การทำงานของมันเนี่ยก็คือหักเหลำแสงตามพวงมาลัยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เวลาที่รถสวนมานะคะ ก็คือคำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางนะคะ แสงเนี่ยมันจะไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางเวลาขับรถสวนกันนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการวางไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไฟ Matrix LED นะคะ หรือว่าไฟของตัวที่ไม่ได้เป็นไฟ Matrix LED คือเป็นโคม LED ธรรมดาเนี่ย ก็คือจุดประสงค์เดียวกันเลย ก็คือการไม่ สร้างความเดือดร้อนนะคะ ให้เพื่อนร่วมทางนะคะ แล้วก็เวลาเพื่อน สวนทางมานะคะ อันนี้คือความปลอดภัยที่เราคำนึงถึงเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นไฟ Matrix LED ที่ใส่มาในตัวท็อป 4x4 นั่นเองนะคะ คิ้วล้อนะคะของคันนี้นะคะ คิ้วล้อของคันนี้นั่นมันจะเป็นเวลาจังหวะที่เราเข้าโค้งนะคะ วัดลิงก์เนี่ยเป็นคิ้วล้อฟันเฟืองนะคะ ทุกคน แต่ว่าให้ขนาดที่ 3 นิ้วนะคะ ให้ขนาดที่ 3 นิ้วก็คือมันจะรับกับตัวล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูล้อกันบ้างนะ เป็นยาง Toyota Open Country นะคะทุกคนแล้วก็ล้อ Fuel แท้นะคะล้อ Fuel แท้เนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษมันก็คือมันจะเบานะคะแล้วก็คือใส่ก็คือรับกับยางที่เราใส่เลยนะคะอันนี้ขนาดของยาง 265/55 R20 นั่นเองนะคะทุกคนเป็นซี่เล็กๆแบบนี้เวลาที่เราวิ่งนะฝนว่าถ้าสมมติว่าใส่ยางแบบเนี้ยคือมันช่วยในเรื่องความเงียบด้วยนะคะช่วยในเรื่องความเงียบด้วยเวลาที่ฝนตกนะคะเหมือนฝนตกใหม่นะคะเวลาเราวิ่งบนถนนเนี่ยมันจะทำให้การรีดน้ำนะคะของตัวยางเนี่ยทำงานได้ดีนะคะแล้วก็อันนี้คำนึงถึงความปลอดภัยนะคะอันนี้ลูกค้า request มาใส่เป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีกล้อง360องศาใช่ไหมมีด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะด้านข้างนะคะเป็น กล้องที่ฝังอยู่ใต้กระจกนั่นเองนะคะจะมีไฟนะคะสองข้างกระบะ โอเคไม่ติด <laughs> ไม่ติดนะก็ไม่เป็นไรนะคะก็แค่บอกว่ามันมีไฟที่สองข้างกระบะเวลาที่เราลงมาจากรถเนี่ยเราจะเห็นทัศนียภาพด้านข้างว่าเราจะลงได้ไหมหรือว่าต้องขยับใหม่นะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวไทเทเนียมเห็นไหมเป็นโครเมียม เป็นสีเงินเงินเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะปกติมันจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะตรงตัว เขาเรียกว่าตัวกลับข้างไอตัวไบเทอร์โบเนี่ย ก็คือทำใหม่หมดนะคะเนี่ย เห็นไหมและเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะให้ความหรูหราให้ความสวยมากๆเลยนะคะแล้วแต่ลูกค้าชอบนะแล้วก็ตัวใบสปอร์ตนะคะนี่ติดอยู่ที่กระจกด้วยนะ บันไดข้างเดิมๆนะคะจากโรงงานคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนบันไดข้างนะคือบันไดข้างเดิมๆก็เขาเรียกว่าให้ความสวยงามแล้วก็กันลื่นมาให้เราเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแล้วก็ด้านบนเป็น moonroof นะคะที่เปิดได้กว้างนะคะ มัน ขี้ฝุ่นมันจะเยอะหน่อยนะคะเหมือนฝนบอกเมื่อกี้ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะทุกคน ติดกันสาดนะคะให้เรียบร้อยแล้วนะคะครอบฝาถังนะคะคันนี้ เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะเป็นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อแล้วก็จะมีวัดลิงก์ เนี่ยช่วยในการเขาเรียกว่าเวลาที่นั่ง ในรถเหมือนผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่เวียนหัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาจังหวะที่เราเข้าโค้งนะคะวัดลิงก์เนี่ยช่วยในการเกาะยึดนะคะ เพื่อที่จะให้ด้านท้ายเนี่ยไม่สะบัดนั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังว่าตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะอันนี้ไฟ ของตัวท็อปไฟด้านหลังของตัวท็อปเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นไฟ signature นะคะทุกคนก็จะให้เขาเรียกว่าเป็นขีดขีดสีแดงๆมา หลายคนถามว่าถ้าสมมติว่าไฟเนี่ยเวลาเปิดปุ๊บถ้ามันเป็นไฟสีแดงๆแบบนี้มันจะแยงตาเพื่อนร่วมทางไหมจริงๆแสงไฟอ่ะเพียงพอต่อการมองเห็นนะคะแล้วก็ถึงเป็นสีแดง ก็ไม่ได้แบบว่าจะแสบตาอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะคือตั้งค่าแสงมาพอดิบพอดีนะคะในการมองเห็นนั่นเอง ด้านหลังนะคะมีกล้องนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งทำงานควบคู่กันทั้ง3ตัวเลยนะเป็นกล้อง360องศานะคะเหมือนที่บอกนะแล้วก็ ติดตั้งตัวสเกิร์ตนะคะเป็นของ วิกเตอร์นะคะครอบไปทางด้านหลังนั่นเองแล้วก็ใส่ท่อคู่แบบนี้เป็นท่อหลอกนะคะนี่นะคะให้ความสวยงามความเท่นะมองจากด้านหลังแล้วโอ้โหเท่มากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของ 4x4 นะคะเดี๋ยวฝนเปิดฝาท้ายดูฝาท้ายนะคะจะเปิดได้4แบบเปิดจากกุญแจใช้ขาเตะนะคะเปิดจากด้านหลังแล้วก็เปิดจากด้านในตัวรถนั่นเองนะคะเดี๋ยวฝนขออนุญาตนะคะเปิดฝาท้ายให้ชม แบบนี้แล้วกันนะ นี่เลยนะคะทุกคนฝาท้ายตัวนี้สามารถที่จะตั้งค่าได้เหมือน <laughs> ถ้าดูจากเซลล์คือเซลล์เตี้ยใช่ไหมเห็นไหมฝนแทบจะแบบว่า เขาเรียกว่าดึงลงมาไม่ได้โอเคถ้าสมมติว่าเราอยากจะตั้งค่านะคะให้พอดีพอดีนะคะกับความสูงของเรานะเราสามารถที่จะกดตัวนี้นะคะกดค้างไว้แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีเสียงติ๊ดนะคะก็คืออันนี้ก็คือมันจะจำค่าที่เราตั้งไว้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็เวลาปิดก็คือปิดได้เลยนะ เมื่อกี้ให้ดูทางด้านในยังไม่ให้ดูเนาะดูจากด้านหลังไปก่อนแล้วกันนะคะคันนี้จะเป็นเบาะที่เบาะแถว3เนี่ย พับไฟฟ้า นะคะเบาะแถว3พับไฟฟ้านั่นเองอันนี้คือปรับเรียบลงไปเพราะว่าอะไรของอยู่เต็มหลังรถเลยค่ะทุกคนนะคะของที่ น่าจะเป็นของลูกค้านะคะอยู่เต็มหลังรถเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะฝนขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านในของตัวรถคันนี้กันนะคะ นี่เลยนะคะมาตรงแผงข้างประตูกันก่อนเลยนะคะทำเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะนี่ หุ้มเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ จริงๆมันจะมีไฟนะคะตกแต่งห้องโดยสารด้วยนะคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะพิเศษของตัว EVEREST นั่นเองนะคะทุกคนนี่สวยงามหรูหรามากๆนะคะแล้วก็เป็นที่ ปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ปุ่ม push start ไฟปรับออโต้นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะพร้อมปุ่ม cruise control แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงนั่นเองนะคะหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะเราสามารถที่จะปรับแล้วก็เวลาที่เรา วิ่งปรับตั้งค่าเขาเรียกว่าโหมดต่างๆนะคะมันจะขึ้นโชว์ตรงหน้าปัดหลังพวงมาลัยของเรานะคะแล้วก็หน้าจอกลางนะคะรองรับ Android Auto Apple CarPlay Ford Pass นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็จะมี ตัว ชาร์จที่ชาร์จ wireless นะคะแล้วก็รองรับให้ความสะดวกสบายนะคะกับผู้โดยสารนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์จนะคะ ที่ชาร์จแบบ Type C USB นะคะแล้วก็นี่เบรกมือไฟฟ้านะคะทุกคน เบรกมือไฟฟ้า นะคะเกียร์10 speed นะคะเกียร์10 speed แล้วก็พร้อมปุ่ม Drive Mode นั่นเองนะคะเห็นไหมเป็นปุ่ม Drive Mode ขับ2ขับ4นะคะมี 2H 4H 4L นะคะอันนี้ก็คือสามารถที่จะปรับได้นั่นเองนะคะแล้วก็ภายในของตัว EVEREST นะคะไม่ว่าจะเป็น กระจกตัดแสงนะคะ อัตโนมัตินะคะพร้อมที่เสียบ USB ด้านหลังกระจกนะ นี่ไง moonroof ที่ฝนบอกเมื่อกี้เห็นปะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันจะมีแอร์นะคะ เหมือนเรานั่งอยู่ตรงเบาะไหนก็แล้วแต่นะคะ บนหัวของเรานะคะ บนหัวของเราก็จะมีแอร์นะคะ ส่องลงไปให้เรานะคะ ไม่ร้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าข้างหน้าหนาวยังไง ข้างหลังก็หนาวแบบนั้นเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัวEVEREST Titanium 4x4 ของเรานะคะ อ่ะ ชมด้านในกันไปแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็รอบคันนะคะ ที่ฝนเดินให้ชมเมื่อกี้นะ ก็จะเป็น EVEREST Titanium 4x4 นะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะคะ รถครอบครัวนะสักคันหนึ่งนะคะฝนขอแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นEVEREST เป็นตัวขับ 2 หรือว่าขับ 4 หรือว่าจะเป็น EVEREST Wildtrak นะคะ สามารถติดต่อฝนเข้ามาได้ที่ 0612394919 นะคะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมี อะไรที่เป็นข้อติชมหรือว่า สนใจรถฟอร์ดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะใต้เขาเรียกว่าใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าคลิปอื่นๆนะคะ ฝากพี่ๆเข้าไปชมนะคะ ชมคลิปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องเด็กใต้ขายฟอร์ดด้วยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องที่ยังมีคลิปไม่เยอะนะคะ แต่พยายามที่จะทำลงบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ